เฉพาะแล้วว่านี่ค่ะเกิดเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสน้องดาก็มีคนร้ายเนี่ยลอบวางระเบิดนะคะซึ่งเหตุเนี่ยมันเกิดที่บริเวณริมเขื่อนพระยาสายค่ะแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของชาวนราธิวาสก็ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บเนี่ยเสี่คนแต่ว่าก็ไม่มีผู้เสียชีวิตนะด้านตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ฝ่ายปกครองค่ะเขาได้ปิดการสัญจรบริเวณดังกล่าวเพื่อเข้าเคลียร์พื้นที่แล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนค่ะให้งดใช้เส้นทางดังกล่าวเพื่อความปลอดภัยนะคะเวลาเหตุการณ์เนี่ยเกิดตั้งแต่แหลกว่าตีประมาณตีเก้าครึ่งน้องดา
ค่ะ ค่ะ
ก็คือได้เกิดเหตุระเบิดเรนดิมเขื่อนพญาซ้ายถนนภูผาผักดีตำบลบางนาอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะคะก็ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บในจำนวนสี่คนเป็นประชาชนทั่วไปในสองคนแล้วก็เจ้าหน้าที่อสในสองคนค่ะคนแรกก็คือนางสาวนุชฟาชิลาบือราเฮงก็มีอาการบาดเจ็บบริเวณข้างหลังนะ
ค่ะ
คนที่สองค่ะนางสาวซาฮิระกาจิมีอาการบาดเจ็บแล้วก็มีแผลบริเวณข้างข้างขวาคนที่สามค่ะอาสาสมัครฮาฟิสซะอะมีอาการมึนหัวเนนหน้าอกแล้วก็คนสุดท้ายค่ะอาสาสมัครอัชรีฮายิอาเวอาการก็มึนหัวนะเนนหน้าอกเหมือนกันค่ะ
ล่าสุดนะคะนายรุสดีปูริยาค่ะนายอำเภอเมืองนราธิวาสพร้อมด้วยปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง
อืม
ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานความมั่นคงปลัดอำเภองานป้องกันก็ได้บัญชาการเหตุการณ์นะคะโดยได้มีการประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่สภ.เมืองนราธิวาสเพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุเพื่อที่จะสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะอืม
ค่ะ อืมนี่นะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยว่าประมาณตีเก้าครึ่งกลางคืนก็จะเห็นบรรยากาศค่ะว่ามีการลอบวางระเบิดซึ่งตรงนี้ต้องบอกเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องชาวนราธิวาส
ค่ะ อืม ค่ะเนี่ย
เออเพราะเวลาเขาไปก็คือนี่ก็คือต้องบอกนะว่าถ้าหากว่าตอนนี้เนี่ยใครพบเห็นอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าผิดปกตินะคะก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เขาได้นะหน่วยงานความมั่นคงหนึ่งสามสี่หนึ่งโทรแจ้งกันได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะต้องทำความเข้าใจด้วยว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการปิดกั้นเส้นทางดังกล่าวเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ว่าจะสัญจรผ่านทางการเนี่ยคือให้หลีกเลี่ยงกันไปก่อนเพราะตอนนี้เขาจะได้เคลียร์เข้าเคลียร์พื้นที่นะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะอาจจะ